โอ้ เป็นยังไงเนาะฝั่งนี้เดี๋ยวตามไปดูหน่อยครับสวัสดีครับผม อยู่กับผมครับหมูน้อยร้อยท่อนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันหน่อยครับลั่นๆกันอยู่2คันนี่ โอ้มันลื่น มันน่วมครับ โอ้ ไหวไหม หมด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  โอ้ยใจเปิดเลยครับ ชิบหายแล้ว ท้ายเปิดเลยครับ ยังไงเมกามาไม่ได้ มาได้หรือเปล่าครับ <laughs> รถไถดมควันเต็มๆเลย อวบ เด็ดเด็ดฝั่งนี้เด็ดครับ โอ้ยวิ่งกันอยู่2คันฝั่งนี้ นี่รถไถตัวเอครับผม L34 แต่ก่อนตัวแอร์ครับเดี๋ยวนี้แอร์กี่แล้วครับ 7C ครับคันนี้ JO 7C ดูว่าจะไหวหรือเปล่าครับ แม่ครอบล้อเลดนี้สวยจริงๆครับ ซื้อมาจากผมเอง <laughs> เอา ซูกี้ซูกี้ โอ้ยสบายสบาย ลื่นนิดหน่อยครับ โอ้เขาทิ้งดินตรงนี้เลย ทีมงานฝั่ง อำเภอพระพาชัยครับ เขาจะลงไปเอาอีกหรือเปล่า รอชมครับ เอาน่าจะลง ลื่นนิดหน่อยครับ แน่ ไม่ใช่ปัญหา ธรรมดาครับงานหน้าฝน ก็ มีอุปสรรค โอ้ยลั่นเลยฝั่งนู้น เอ้าทำไมใส่ดินน้อยแท้ แล้วดูฝั่งนู้นครับ เอ๊เขาใส่ไม่ค่อยเยอะนะ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นครับฮิตาชิ น่าจะเป็น รถของผู้รับเหมา งานนี้หรือเปล่านะครับกำลัง ปั้น คันกั้นน้ำอยู่นะครับ ฝั่งนู้น โอ้คันนู้นคุ้นๆครับ แม่ ฮีโน่หน้ายักษ์ น่าจะมาจากโคราชหรือเปล่าที่ไปร่วมทำบุญ อยู่ที่อำเภอจังหวัดสุรินทร์นะครับ น่าจะใช่นะผมว่า นู่นฝั่งนู้นครับ โอ้ยไม่ชัดแล้ว PC 200ครับรุ่น5มา เจอกับ เมกาครับ JO 74 ออกตัวมาแบบนิ่มๆครับ ทั้งหมดก็ 600,000 คิวครับผม งานนี้ 600,000 คิวนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ แบ่งกันนะครับ ทีมละ 10,000 คิว ลั่นๆคันนี้ลั่นๆ อ๋อเงี้ยเงี้ยเงี้ย <laughs> โอ้ใส่ดินเยอะครับ เต็มกล่องเลยครับ มันงานเหมาเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ครับ พามาดูที่นี้อ้าวจมซะแล้ว จมหรือเปล่านี่ ตะแคงข้างเลยครับ ดินยุบ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ